ปรากฏว่าไปวันแรก ๆ หมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ บวมขาข้างเดียวเนี่ยอันตรายจำเอาไว้บวมขาข้างเดียวอันตราย
บวมบวม บวม อ่า ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมีโรคเนี่ยที่เรียกว่า deep vein thrombosis นี่ภาษาหมอ
อ๋อ
deep vein แปลว่าเส้นเลือดดำที่อยู่ลึกๆ
อ่า
thrombosis แปลว่ามันอุดตันนะเขาเรียกว่าเส้นเลือดดำลึกๆ
อืม
อุดตันบางคนเขาเรียกว่า economy class syndrome พวกขึ้นเครื่องบินที่แบบอยู่เดี๋ยวเครื่องบินนานๆแล้วไม่ได้ขยับมันโรคเดียวกันนะ
อ๋อ ใช่ ใช่ ใช่
วันร้ายคือร้ายถ้ามันปล่อยลิ่ม
ใช่ใช่
มันปล่อยลิ่มขึ้นไปเนี่ย ทิศต่อไปที่มันจะไปเนี่ยคือที่ปอด
อ่า
คือที่ปอดเพราะฉะนั้นมันจะอุดปอดเลย
อ่า
พวกนี้ช็อกตายแบบตายแบบปุบปับตายเลย น่ากลัวมากนะเพราะฉะนั้นพอเจอโรคนี้ถือว่าอันตราย
อืม อืม อืม
นะครับ deep vein thrombosis เนี่ยมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่า pulmonary embolism คือเลือดไปอุด เส้นเลือดขั้วปอด
อืม
ตายเลยนะหมอบอกก่อนนะตายนะ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาเนี่ยเขาก็จะให้ยากลุ่มที่เขาเรียกว่ายาพวกละลายนะละลายลิ่มเลือดพวกวอร์ฟารินเป็นต้นนะ
อ่า อ่า
มีการป้องกันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในคนที่นอนนิ่งๆบน